พี่น้องเด้อบัดนี้
มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้า
อืม ให้น้องไอ้กินพริก
หืม
ทีละห้าเม็ดคือผมเบิ่ง เอา
อร่อยไหมวะ
อืม ให้น้องไอ้กินพริกทีละห้าเม็ดอืม นะ
เออ เตรียมกินเลยเนี่ยนะ
ต้มเครื่องในครับผมพี่น้อง หอมๆอ่ะ อืม
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุทุกคนครับผมมาพี่น้องมามาอยู่กับปังปอน
นะจ๊ะ
นะจ๊ะเหมือนเดิมพี่น้องครับผมมื้อนี้มากับผู้สาวนะครับพาผู้สาวมากินลาบ ลาบเลือดนะครับลาบเลือดซกเล็กนี่แหละพี่น้องเออนี่ไงก็ต้มนะครับต้มเครื่องในต้มเนื้อนี่แหละก็มีอันนี้น้องไอซื้อมา
เมนูย่างเสือ
ย่างเสือร้องไห้แล้วก็มีแจ่วน้ำนะครับผมพี่น้อง นี่ข้าวมาครับผมพี่น้องมาจะแบบกับปังปอนกับสาวไอเด้อพี่น้องเด้อมาพี่น้องครับ
ของขอหน่อย มาจ้าแซ่บๆจ้า
กินง่ายๆมื้อนี้อาไปซื้อมานะไม่ได้ทำเอง ซื้อมา ลูกโดดครับผมแก้มลูกโดดพี่
อืม
โดดนะ เห็นบ่ ลูกโดดปังปอนซื้อมาเอาไว้ไว้ในบ้านเตรียมในบ้านเจ้าของมากินมาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้
มาเด้อจ้าแซ่บๆจ้า อืม
อืม ให้น้องไอ้กินพริก
หืม
ทีละห้าเม็ดคือผมเบิ่ง เอา
อร่อยไหมวะ
อืม ให้น้องไอ้กินพริกทีละห้าเม็ดอืม นะ
เออ เตรียมกินเลยเนี่ยนะ
อืม
เออ
อืม
จ้ะ
ต้มเครื่องในครับผมพี่น้อง หอมๆอ่ะ อืม ต้มแซ่บ
<laughs> อยากกินต้มแซ่บ
แซ่บแซ่บแซ่บ อืม ตามจริงก็มีตัวนี้ให้ใส่ด้วยนะ
เผื่อไว้
เพราะว่า เขาทำเขาจะทำแบบนี้เขาจะมีเครื่องไว้ใส่ให้ใส่อีกต่างหากอืม เพื่อให้รสชาติมันเข้มข้น คนเลย เปิดพัดลมครับผมข้างๆ <laughs> ว่าสั่น เหงื่อแตกอากาศมันร้อนครับผมมาเด้อ
มันร้อนจ้ะอากาศ อืม
ในกระบซ้ำลาบเลือดดอก
กินแจ่ว แซ่บๆจ้า
อืม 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 ครับ ผักอิหยังเขาเอิ้นน่ะ บ่รู้จักชื่อ อืม ลองกินดูนะ
อืม
มันเปรี้ยวมันหอม
มันมันเนาะ
อืม อืมมันมัน ใช่ใช่ อืม เนาะ ย่างเสือร้องไห้จ้ะทุกคน แซ่บมหาศาลจ้ะ อืม ป้อน
ตอนไปแล้วซอสอีกคำหนึ่ง
เป็น สวยงาม กินข้าวกับคนของใจนี่กินจั่งใดก็แซ่บพี่น้องอืมบอกเลย
อ่า
อืม
น้ำแบบพี่อ๋อ
เอา
อืม
อืม นี่ อืม แซ่บ ข้าวข้าวเช้าเนาะข้าวเช้าข้าวเที่ยงเรามากินบ่ายเนาะ ลูก
ลูกบ่สำบายจ้ะช่วงนี้
อืม ลูกก็บ่สบายพี่น้อง อืม เห็นแล้วอยากเจ็บแทน
อากาศนี่แบบแดดมาก
โอ้ย คำใหญ่ๆเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บๆ อืม ยัดเข้าไปยัดเข้าไปอิ่มคือกันนะ ข้าวเหนียวเนาะ
อ่า
อืม
ข้าวเหนียวอิ่มไว
ถูกต้องแต่ก็แซ่บกินได้เรื่อยๆ อืม แจ่ว แซ่บร้านนี้ร้านน้องไอไปซื้อ ร้านประจำ อืม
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 กินน้ำเย็นๆแล้วมัน ส่วง
อืม โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บหลายแซ่บหลาย
<laughs> เจ้าบ้านเว้ากัน
มันจะลูกน้อย ไม่ซอย อืมอร่อย จะร้องไห้
เด้ง
อร่อยนะ โอ้บ่ได้กินโดนส่วนมาก กินแต่เป็นจุ อืม
อืม
กินแต่จุโอ้ยกินย่างอร่อยหอมดี มันกึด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  เอ็นมันนี่นะอืม
อืม ติดมันเนาะ <laughs> เริ่มกินไม่ดอกแล้วเด้จ้ะ
ครับ
อิ่มเขา
ปั้นเข้าไปบักหลายหนึ่งเนาะ อืม
เพิ่งจะจิบ
ขอดับนะครับ ยกขวดมาเลย ไม่แห้ง กินข้าวกับ คนของใจสุดยอดพี่น้องนะครับผมพี่น้องกินหยังก็แซ่บโดนๆได้กินนำกันเทื่อหนึ่ง ส่วนมากเพิ่นจะบ่ค่อยอัน
อ๋ออ๋อไม่ไม่
อันนี้
นึกว่าจะให้วาง
เพิ่นจะกินเป็นเวลา เป็นเวลาของเพิ่นเพิ่นบ่ค่อยมาเข้ากล้องนำผมดอก มื้อนี้ก็เอาเพิ่นเข้ากล้องแหน่ ให้พี่น้องเห็นหน้านำแหน่นะครับผมพี่น้องเดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อผม กินแต่ผู้เดียวหลายนะครับผมพี่น้อง แซ่บคือเก่านะครับกับเมนูลาบขมต้มแซ่บย่าง เสือร้องไห้ แก้มลูกโดด เป็นอย่างที่สุดยอดนะครับผมพี่น้องแซ่บมหาศาลคือเก่านะครับสำหรับปังปอนนะครับผมพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปังปอนกับน้องไอ้น้ำเนี่ยเด้อครับพี่น้องครับผมเพื่อ เป็นกำลังใจนะครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆนะครับผมที่เขามารับชมปอนกับน้องไอ้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า